ทนายคะ ถ้าเราต้องการฟ้องพรบแชร์เนี่ยเราสามารถดำเนินการเองได้ไหมคะ หรือว่าจะต้องทำยังไงบ้างทนายแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อในกรณีพรบแชร์ใช่ไหมคะ ถ้าในกรณีพรบแชร์ค่ะ เราจะต้องดำเนินการแจ้งความกับตำรวจ เพราะว่ามันเป็นคดีอาญาแผ่นดินเนาะ เออเราเนี่ยประชาประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะแต่งตั้งทนายเพื่อดำเนินการฟ้องเองได้
อืม อ๋อ
เออเราเราจะต้องไปแจ้งความต่อตำรวจ
อ
ในส่วนขืองหลักฐานนะคะ
ม
เออ ท้าวแชร์เปิดวงแชร์กี่วง เกินสามวงหรือไม่ เออคนที่เล่นด้วยกันเนี่ยเกินสามสิบคน เออเงินลงทุนเนี่ย เกินสามแสนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกหลักฐานพวกนี้ค่ะ จะต้องเอาไปแจ้งความด้วยเออประกอบในการแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แค่นี้หลักฐานแค่นี้ก็เพียงพอ แล้วก็สลิปการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคือเราไปคนเดียวหรือว่าต้องรวบรวม ผู้เสียหายคะ
คนเดียวก็ได้ค่ะ
โอเค
คนเดียวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรอบอกเลยว่าไม่ต้องรอให้ผู้เสียหายคนอื่น รวมตัวกัน เธอรอก่อนโน่นนี่นั้นไม่ต้องค่ะ เมื่อเราได้รับความเสียหายแล้ว ไปแจ้งความได้เลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นรีบไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ